คือถ้าไม่ขายสิทธิ์เนี่ยเราไม่จัดการเราให้อยู่ได้ปกติเลย
ไม่จัดการครับครับ
อืม
มีชาวบ้านอยู่ในป่าอนุรักษ์ไหมฮะ
มีฮะมี
มีใช่ไหมฮะ
ครับมีเยอะเลย
คือถ้าเกิดท่านมีใบอนุญาตอะไรเนี่ยคือท่านไม่ต้องเป็นห่วงใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ใบอนุญาตคือท่านไปแจ้
เขาเรียก ท่าน
งขึ้นทะเบียนไว้กับเราใช่ไหมฮะแล้วท่านไม่ได้เปลี่ยนมือท่านอยู่อย่างที่เก่าของท่าน
ฮะ ครับ
ท่านทำมากินตามปกติวิสัยของท่านนะครับไม่ใช่ว่า
ครับ
ไปสร้างรีสอร์ทใหญ่โตนี่คงไม่ใช่
อ
อธิบดีหมายถึงพื้นที่เพื่อการเกษตรปะคะ
ืม
ใช่ครับ
ที่ออกเป็นสปกใช่ไหมคะ
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่สปกด้วย
สปกนี่ก็อีกนอกเขตซึ่งพื้นที่ที่กรมป่าไม้เดิมนะฮะ มอบพื้นที่ให้ ปฏิรูปที่ดินไป
ครับ
อืม
แล้วปฏิรูปเขามีกฤษฎีกาประกาศเป็นเขตปฏิรูป
ครับ
เขาก็ดำเนินการในเขตเขาแต่ตรงนี้มันก็เป็นปัญหาประเด็นที่ว่า
อ๋อ
พื้นที่ที่มีป่า
อืม
ต้องการคืนป่าไม้เขา
ครับ
แต่ปรากฏว่าบางครั้ง ป่าสมบูรณ์อยู่เนี่ย แล้วไปออกสปกให้ มันไม้มันก็หาย
อธิบดีฮะแล้วมีไหมฮะที่ชาวบ้านที่เขาได้รับอนุญาตให้อยู่เนี่ยนะฮะตามมติครม.เนี่ยแล้วถ้าเท่าที่ท่านไปดูมาเนี่ยคือไปให้ทางรีสอร์ทเอาที่ไปให้ทางรีสอร์ทสร้างเป็นรีสอร์ทอะไรบ้างมีไหมฮะ
ขายไปแล้ว
ก็นี่ไงที่เป็นคดีอยู่นี่ไงฮะ
ใช่ไหมฮะ
คือเธอไปทำรีสอร์ททั้งหลายเราดำเนินคดีหมด
อ๋อ
อ๋อก็คือบรรดาผู้ที่จะไปขึ้นรีสอร์ทก็ไปติดต่อชาวบ้านแถวนี้แหละ
อืม
ครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็เอาที่มาอ๋ออันนี้ไม่ได้
ก็หวังจะอาศัยชาวบ้านเนี่ยเป็นกำบัง
เออ
ถ้ามีปัญหาอะไรก็อาจจะเอาชาวบ้านนี่ผลักดันออกมาเป็นม็อบ
อืม
ชาวบ้านออกมาโวยวาย
มาสู้ครับเพราะฉะนั้นให้แยกให้ถูกครับเพราะไอ้ชาวบ้านนี่จะไม่รับผลกระทบเลยนะเพราะจะอย่าไปเชื่อใครที่ไปปัก
อืม
อะไร
มาปลุกปั่นมาเป่าไม่ต้องไปฟังเขา
ใช่ ไม่ต้องไปฟังว่าจะเอามาเดินขบวนแล้วจะได้ถ้าไม่เดินขบวนไม่นะจะโดนจับหมดนะไม่ใช่
ตัวชาวบ้านก็อยู่ที่นั่นแหละทำมาหากินต่อไปนะครับ
ปกติฮะ ครับผมครับนะ
อืมเพราะฉะนั้นพื้นที่ก็มีทั้งสองลักษณะคือที่ให้สปกทำเพื่อการเกษตรเนี่ยไม่มีปัญหาอันนั้น
อ๋อ
ครับ
ก็ให้กันนะคะแล้วก็อีกส่วนที่ตามมติครม.ปี41คือให้เพื่อการอยู่อาศัย
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะแต่สองอย่างนี้เนี่ยไม่สามารถขายเปลี่ยนมือเพื่อทำธุรกิจได้
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ไหมคะท่าน15ที่ที่มีการปักป้ายกันแล้วเนี่ยเป็นข่าวไปแล้วนะคะหลังจากนี้ทางกรมอุทยานเตรียมจะปักอีกกี่ป้ายคะ
ก็น่าจะ เป็นร้อย
โอ้
โห
เป็นร้อยเลยฮะ
โห
ครับ
เป็นร้อยนี่คือบ้านคนรีสอร์ท
บ้านคนประมาณสัก50เป็นรีสอร์ทสัก50ไอ้ที่50กว่าๆที่ถ้าเปลี่ยนสภาพจากเคยดำรงชีพด้วยการปลูกมันปลูกอะไรพวกนี้ก็กลายมาเป็นปลูกสวน ยางพาราบ้างอะไรบ้างนะนี่ต้องรื้อถอนหมดฮะ
อ่า
เพราะยางพาราหรืออะไรแล้วแต่เรารื้อถอนหมด
ค่ะ
มันไม่มีเรื่องปฏิบัตินะครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นผิดไปจากธรรมชาติผิดไปจากบทบัญญัติของอุทยานเนี่ย เราต้องทำให้เหมือนเดิม
เป็นร้อยนี่อยู่ที่ไหนฮะวังน้ำเขียวเลยฮะ
ว่าน้ำเขียวอันเดียวนะ
ที่เดียวเลยฮะ
ครับ
ค่ะ
อีกห้า
โอ้โหอำเภออื่นไม่มีเหรอฮะ
อำเภออื่นมีอีกมากมาย
อืม
ทั้งอุทยานทับลานเนี่ย1,400,000 ไร่เนี่ยมีประมาณ 15,000 รายที่เราแจ้งรับแจ้งไว้นี่นะแต่ใน 15,000 เนี่ย เราก็จะมาดูว่าใครปฏิบัติตามข้อตกลง
อืม
นะครับตามมติรัฐมนตรีเราก็จะไม่ยุ่งนะ
อืมอืม อืม
อืม
แต่ถ้าเอาไปเปลี่ยนมือหรือเอาไปซื้อขายอย่างเงี้ยตรงนี้มันทำให้เกิด อะไร การตัดไม้ทำลายป่า
เออ
นะครับเราซึ่งดำเนินคดีหลายพันคดีฮะเราจับ
เออใช่ฮะ
ครับ
กลุ่มไว้
1,400,000 ไร่เนี่ยอยู่
ทับลานอยู่ 4อำเภ
สัก สี่อำเภอ
อเสริงสางคอนบุรีฮะพวกปักธงชัยวังน้ำเขียวนาดีปราจีนบุรีนี่
อ๋อก็คือนครราชสีมากับปราจีนบุรี
ครับ ครับ
โอ้โหก็เข้าใจว่าที่เข้าไปเยอะมากๆก็ตอนที่วังน้ำเขียวบูมฮะใช่ไหมฮะ
นั่นแหละฮะ
เข้าไปเยอะเลย
ครับ
ที่ท่าน
50รีสอร์ทที่วังน้ำเขียวนี่
อืม
สักครึ่งหนึ่งของรีสอร์ทที่มีอยู่ที่วังน้ำเขียวได้ไหมครับ ถ้าอีก50รีสอร์ทที่จะต้องไปถูกปักป้ายเนี่ย
น่าจะมากกว่านั้น
น่าจะมากกว่า 50%
แสดงว่าส่วนใหญ่อยู่วังน้ำเขียวเลย
เพราะมันจะอยู่ในเขตป่าสงวนด้วย ซึ่ง
อืม
อืม
จะต้องดำเนินการต่อไปที่อธิบดีกรมป่าไม้เขาว่านะ
ตอนหลังคนไปเที่ยวเยอะ
อืม
ครับ
อันนั้นรีสอร์ท50 กว่าแห่งใช่ไหมคะที่เตรียมจะปักแล้วอีก50กว่าหลังเนี่ยที่บอกว่าเป็นบ้านคนอ่ะคนใหญ่คนโตไหมคะ
วังน้ำเขียวเนี่ย
ก็ ไม่แน่ใจว่าใหญ่หรือเปล่านะ
แต่บ้านหลังใหญ่แน่
เพราะ ไม่เห็นมีใครมาแสดง
แต่คงไม่ใหญ่กว่ากฎหมายน่ะ
ไม่มีใครมาแสดงตัวนะไม่มีใครมาแสดงตัวก็ไม่มี
อ่า
แรงกดดัน
ท่านเราจะถามเหมือนกันค่ะคือหาตัวเจ้าของหาตัวคนที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทเจ้าของบ้านเจอไหมคะตั้งแต่มีข่าวนี้
เห็นหัวหน้ารายงานว่าส่วนใหญ่เป็นทนายความ
อ๋อ
เหรอฮะเอ๊ะบ้านเนี่ยเป็นหลังๆหรือว่ามีที่มันเป็นหมู่บ้านมีไหมฮะ
ไม่มีฮะ
ไม่มีใช่ไหมเป็นหลังๆใช่ไหมโอ้โห
เป็นหลังๆครับครับ
มีคนถามหลายเรื่องนะคะเหมือนกับที่กรมป่าไม้ก็ถูกถามเช่น แม้บางที มันมีมานานแล้วแล้วมันก็มีลูกโซ่ของสภาพธุรกิจตรงนั้นชาวบ้านก็ทำมาหากินตรงนั้นด้วยได้ผลประโยชน์จากตรงนั้นด้วยมีการประนีประนอมกับสถานการณ์พอจะได้ไหมคะหรือต้องกฎหมายเป๊ะคะอธิบดี
ในส่วนของอุทยานเองคงไม่มีบทบัญญัติของอุทยานไม่ถ้าฝ่าฝืนแล้วก็ไม่มีอย่างอื่นถ้ากฎ
อืม
ผมเรียนว่าถ้าป่าสงวนแห่งชาติโกมาเนี่ยมันยังมีโอกาสนะครับของอุทยานนี่เรียนว่า
ต้อง
100%
ต้องรื้อถอน
ต้องเป๊ะ
ครับผม
ต้องรื้อถอน
ครับ
นะฮะสมมติผมเป็นไปปลูกบ้านเอาไว้เนี่ยผมอาจจะไปปลูกบ้านโดยรู้เท่าไม่ถึงการอาจจะถูกหลอกอะไรเงี้ยนะฮะมีคนมาขายแล้วผมไปปลูกเนี่ยผมมีต้องทำอะไรบ้างฮะ
นะฮะ ก็ตอนนี้ก็คือก็ถ้ามีเราฟ้องเสร็จจับเสร็จเราไปบังคับใช้กฎหมาย22นี่นะมาตรา 22เนี่ยคุณเราต้องไปรื้อ
ตอนนี้ ฮะ รื้ออย่างเดียวเลยเหรอฮะ
ถ้าไม่รื้อผมก็จะรื้อให้แล้วก็คิดไปทำบัญชีแล้ว
ไม่มีอย่างอื่นเลย
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ผมก็จะเรียกเก็บ
ถ้าไม่รื้อจะรื้อให้
รื้อให้แล้วจ่ายค่ารื้อให้ด้วยนะ
มีน้ำใจไหมล่ะรื้อให้นะ
ใช่
สิ่งที่ผมต้องทำคือต้องรื้อถ้าไม่ผมไม่รื้อจะรื้อให้
ครับ ครับ
จ่ายค่ารื้อด้วย
จ่ายค่ารื้อด้วย
แต่ผมจะทำบัญชีไว้เรียบร้อยแล้วว่ามีอะไรอะไรแต่ว่า
แล้วมีทางอื่นอีกไหมฮะ
ไม่มีฮะ
โอ้
โอ้บ้านเราสร้างมา
ก็
สวยด้วย
อย่าไปเสียดาย
อย่าเปลี่ยนไปสิ
โอ้
เพราะผมทำผิดกฎหมาย
อย่า
ใช่เงินท่านเยอะอยู่แล้วไปซื้อคือที่ไปซื้อนี่นะไม่มีอะไรเลย เอกสารสิทธิ์ท่านไม่มีนสามไม่มีโฉนดไม่มีอะไรเลยสักคนหนึ่ง
อืม
ท่านมีภพท5อย่างเดียวท่านยังไปกล้าซื้อใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องเสี่ยงถูกต้องครับเพราะฉะนั้นท่าน
คือพลาดตั้งแต่ตอนซื้อที่แล้ว
ผมต้องบอกว่าไอการศึกษาบางครั้งก็ ไม่ได้ช่วยให้ใครที่ว่าฉลาดขึ้น
เออ
สถานการณ์จริงเนาะ
ครับ
เป็นไปได้ไหมแบบบางคนบางเจ้าถูกหลอกท่าน
ใช่ไหม
อ๋อแน่นอนนะ
ถูกหลอก
คือเข้าไปคงจะไป บอกว่า ซื้อได้ซื้อขายได้เนี่ยเขาอยู่กันเยอะแยะไปหมด
อืมอืม
อืมอืม
นะครับ
อืมอืม
อืม
ชาวบ้านอยู่แต่ว่าชาวบ้านอยู่เขาอยู่ตามมติมนตรีมีคุ้มครองเขา
อ่า
ใช่ไหมฮะ
อืม
แต่เปลี่ยนมือไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
คือถ้าไปบอกว่าถ้ารื้อไล่ต้องไปกันหมดชาวบ้านโดนด้วยแต่ไม่ใช่ ชาวบ้านเนี่ยเขาจะมีกฎหมายมีมติมนตรีคุ้มครองไว้นะครับจริงๆเราก็จะเอาออกนะเจตนาจะเอาออกเหมือนกันแต่ว่าไม่มีที่ให้เขาอยู่
มติครมคุ้มครองอยู่
อืม
ถ้ามีที่เขาอยู่เราก็ออกหมดฮะ
อื
เออ
ม
มีไหมฮะที่บางเจ้าเนี่ย ถูกลูก
ไม่ต้องไปไม่ต้องบังไม่ต้องบัง
ต้องขอโทษคือมีลูกน้องท่านไปหลอกอะไรมีไหมฮะ ไปหลอกมันว่าไปหลอกเอาเงินเพื่อจะอยู่ได้อะไรเงี้ย
อืม
เขาโอดครวญมามีไหมฮะเท่าที่ท่านสืบดู
ไม่มีนะถ้ามีอย่างนี้ก็คงจะเอาไว้ไม่ได้
เอาไว้ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
อืม
แล้วก็ไม่มีประเภทที่ ไม่มีช่องทางไว้ให้รื้อถอนแล้วไปอยู่อีกที่หนึ่งทางกรมจัดเตรียมไว้ให้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีฮะไม่มี
ไม่มีเลย
กรณีถ้าทำผิดเนี่ยเราไม่
ไปอย่างเดียวเลย
ครับ
เมื่อวานนี้เจออธิบดีกรมป่าไม้ค่ะอธิบดีสุวิทย์นะคะเน้นถามท่านด้วยคำถามเดียวกันคือเรื่องเวลาราชการคุณก็ไม่ต้องห่วงโดนย้ายหรือจะโดนอะไรแล้วนะคะแต่ถ้าการดำเนินการต่อไปเจอต่อไปรู้ว่าเจ้าของใหญ่เงินเยอะมีสายทางการเมืองอธิบดีท่านจะอยู่ยังไงฮะ
ก็ ตามกฎหมายนะคือผมไม่ทำมันก็ผิดกฎหมายถูก
อืม
อ่
อ่า
ไหมผมละเว้น 157 ผมโดนหนักกว่านั้นอีก
า โดนเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหม
อืม
อืม
ผมโดนย้ายกับโดนดีกว่าโดนติดคุกนะ
อ่า
ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่
ใช่ไหมโดนเสียชื่อเสียง
โดน
ยึดกฎหมายไว้เป็นหลัก
ครับ
ตัวย้ายก็โดน
ก็จำเป็นทำไงได้เพราะคือคนเราถ้ายึดกฎหมายอย่างเดียวแล้วเสมอภาคทุกคนเนี่ยรับรองได้ว่า
อืม
ใช่ฮะ
คุ้มครองถ้าเราจะไป
โอ้ข้าราชการถ้าเกิดทำตามกฎหมายเนี่ย
อืม
ครับ
ประชาชนอยู่ข้างข้าราชการอยู่แล้ว
เราจะไปจับแล้วไปรับเงินอยู่ไม่ได้
ครับ
อืมค่ะนิดเดียวค่ะเผอิญสะดุดสายตาเพราะยืนใกล้บั้งตรงนี้เนี่ยคือปกติเราเห็นเป็นดาวใช่ไหมคะแต่ของอธิบดีนี่เป็นภาพอะไรคะ
ใช่ฮะ ฮะ
เป็นดอกสัก
ดอกสาก
ดอกสัก
ครับผม
อ๋อสี่ดอก
นี่ค่ะ
สี่ดอกก็จะมีคนเดียวในกรมอธิบดีฮะ
อธิบดี
ค่ะ
อ๋อ
รองอธิบดีก็3ดอก
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
โหนี่ฮะ
อยากมีบ้างอ่ะมีเป็นแค่
ดอกสัก
อย่าจอมขวัญอย่ามี
ใบใบ ไม่ต้องออกดอกเอา
เชื่อ
โอ้เท่
ใบใบ
เชื่อเลยอย่ามี
มากเลยฮะ สวยมากเอาละฮะวันนี้ก็ได้รายละเอียดหลายอย่างนะ
อ่
ครับ
ฮะที่เราคนเมืองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้ลึกซึ้ง
า
ครับ
วันนี้ก็ได้รู้แล้วขอบคุณอธิบดีสุ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นันท์นะครับ
อธิบดี
นะครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
มากครับ
ขอบคุณท่าน
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
นะคะ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะโอ้